ครับ ปืนที่โหดที่สุดเลยครับ เราไปดูกันเลยครับ ปืนแรกครับจะเป็นปืนพวก รัวๆก่อนครับ จะบอกปืนไหนครับ ไอปืนนี้ครับ ก็ปืนนี้ครับ ก็ปืนนี้ครับ แล้วก็ปืนนี้ครับ แล้วก็ปืนนี้ครับ ก็ปืนนี้ด้วยครับ ก็ปืนนี้แล้วก็ปืนนี้ครับ เนี่ยโหดที่สุดครับ ผมหาได้ครับ แล้วพวกนี้ก็จะเป็น ปืนทองแล้วก็ปืนเลเซอร์ ผมไม่แน่ใจครับผมไม่เคยเล่น แล้วก็นี้ครับ แล้วก็ปืนนี้ครับ แล้วก็ปืนนี้ครับ แล้วก็ปืนผมใช้อยู่ แล้วก็นี้ อันนี้ผมชอบมากเลยครับ แล้วก็ปืนนี้ ส่วนมีดนี่ผมพูดไม่ได้ครับ มันมีแต่อันโหดๆครับ ทั้งอันนี้ แล้วก็ นี้ แล้วก็นี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็นี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ ก็อันนี้ครับ แล้วก็ดาบ Star Wars ยิ่งโหดครับ นี่อันต่อไปครับก็อันนี้ที่ผมชอบที่สุดครับ แต่ว่าคุณต้องเก็บเลเวลเอานะครับ ปืนนี้ครับ ปืนนี้ครับ ก็ปืนนี้ครับ ก็นี้ครับ แล้วก็นี้ครับ แล้วก็ไอตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ไอตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้ครับ ส่วนปืน sniper นี่ผมพูดไม่ได้ครับ ผมจะเรียงไปทีละ อันเลยครับ อันนี้ครับ แล้วก็ธนูครับ แล้วก็ไอ้นี้ครับ ก็ไอตัวนี้ครับ แล้วก็ไอตัวนี้ ก็ไอตัวที่ผมใช้อยู่นะแล้วก็ปลาหมึกครับ ก็ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันไม่ค่อยแรงครับ ผมก็เอาไว้ตัวนี้ครับ ส่วนปืนนี้ครับ ก็จะเป็น อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับโอ้โหอันนี้ ก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้มันไม่ค่อยแรงครับ ผมก็ไม่ชอบ ก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ครับโอเคครับ แล้วเราก็ จบคลิปเท่านี้ครับ บ๊ายบาย